สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel นะครับวันนี้ครับผมก็จะพามาดูสนามไดร์ฟกอล์ฟที่ สวยๆดีๆบรรบรรยากาศน่าซ้อมกันนะครับสนามไดร์ฟกอล์ฟที่นี่นั่นก็คือสนามไดร์ฟกอล์ฟอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้านั่นเองถ้าใครอยากรู้ว่ามันสวยขนาดไหนตามผมมาได้เลยครับ สำหรับสนามไดร์ฟกอล์ฟที่นี่ครับก็ตั้งอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองแต่ถ้าใครนะครับมาไม่ถูกก็สามารถพิมพ์ Google Map พิมพ์ว่า สนามไดร์ฟกอล์ฟอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าได้เลยนะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็มีที่ซ้อมพัตซ้อมชิปแล้วก็ซ้อมไดนะครับค่าบริการก็ไม่แพงนะครับผมก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาลองซ้อมกันที่นี่นะครับก็ดีมากเลยนะครับที่นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ